ฝ่าลังฝนพี่น้อง อากาศฝ่าลังฝนก็สิฮ้อนๆไว้วันหนึ่งพี่น้องจ๋า โอ้ย สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง เขาได้พี่น้องเราเขา พอๆกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ๋า เครือกระทกโลกพี่น้องเอ๋ยจักว่าถือบ่ถือได้ หมากหนอดพี่น้อง ผู้ลามขึ้นมาผู้ละ บ่มีบ่อนไปพี่น้อง ทางนี้ตายละ เอามา
สบายดีพี่น้อง
ปีหน้าไปผู้ปีหน้ามาพี่
ลุง
บ่ได้
สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เล่น
ทู
อืมโอ้
อีกฝั่งบ่สบายแน่
บ่มาใกล้แม่ได้แม่สิแป้งกล้องนี่
แน่แน่
อยากได้ขนม
เออจะได้ชมให้น้องเนี่ย
เอาไว้แล้วดิ
ให้น้องก่อน
เอาไว้แล้ว
พี่น้อง วันนี้แกงหน่อไม้สดอีกแล้วพี่น้องจ๋า
มามาพี่น้องมาเห็นยังก็เลย
เขาเอากลับไปเอามาโอ้ยให้น้องนะสุมันบ่แล้วนะให้น้องจังเอาไว้
อาหารมันก่อนมันพอ
เฮาให้มันเราเด้
มามามา
เฮาบ่ได้ให้ดอกของเฮาอ่ะ
โอ้ยก่อนเดียวนี่กูซื้อให้สิบก่อน เอาหมูอ่ะ
เนี่ยไปผัดผาเงินประหยัดแท้
เอานี่ เออ
โอ้ย
ประหยัดแท
ประหยัดนั่นแหละ
้
ซื้อให้ยังมันสิบ่รวย
ประหยัดแท้เงินบอกว่าเต็มเงินลูก
อืมสาธุ ซื้อให้ยังมันสิบ่รวยคือหมู่
มันมันมันก็บ่ได้กินเด้อ
ขนมก้อนเดียวนี่กับไผจักไผและประหยัดกว่าไผ <laughs>
เฮาแห้งประหยัดเงินแล้วเงินเฮาไปซื้ออีก
กูก็บ่อยาก เออเบิ่งเบิ่งพาไปแล้วก่อน บ่อยากซื้อมันนี่แหละมันหวานซื้อให้มากินหลายกัน
ไป
ถ้ากินนะสู้ละเล็กละหน่อยนี่ไข่กลัวแต่ว่าซื้อให้เป็นถุง
ซื้อของหวานของมึง อืม เนื้อซื้อของหวานแห้งเรียนรอลูก
มันเด้อมันเด้อพี่น้องก็ลงมือละ
บ่ซื้อบ่ซื้อของหวานมามันก็ยากชูคือเก่านะ
ง่ายว่าจน
ไป ให้ประหยัดใช้เงินสาบาทติดธงนี่ก็ให้ประหยัดแน่ ซื้อเบิดซื้อเสียงหลาย
เฮาเฮาก็อยากประหยัด
นั่น
มันจะอี
เงินเฮา
ไปเนี่ยนี่
บ่าวมาเลย
คือกัน
นี่บ่ามานะ
ไม่ได้ยัง
ใช่
มันเบิดมาให้มา
มากิน กินพอได้ไหมจังพาไปซื้อมา เงินนี่เอามาไม่เอาหัน
อาหารบ่ยังอืม
นี่เอาให้บ้านนี่
มันเหี่ยวปะจ๊ะ
นั่งก็ดีนั่งพล
ไม่ร้อยไม่เลย
อย่าตาเขียวลูกพันกีบนะ
เดียวใช่ไหม
ไปหาเขาลูกจ้ะ
เออมาแม่ก็อยู่นี่แม่ก็อยู่นี่มาแม่จะกินข้าวนี่นะโอ้ย
ไปเห็นเขา
ไปซื้อใหม่บอกขี่รถถีบนะกินข้าวก่อนให้แม่ไปกินข้าวก่อน
มาหาขี่เด้อรถถีบพ่อน่ะ
อืมในรถถีบเขาก็มาขี่
มันนี่ให้ยังก่อนอีโมน่ะ
อยากไปขี่รถถีบไปได้กูให้กินข้าวนี่ อืมจุจีบ้างแม่จุจีให้บ้างนี่บ้างแม่จูบแกงหน่อไม้ให้บ้าง สบายดีเด้อพี่น้องสีจาม
เข้าไปหาหน่อไม้เดี๋ยวบักลาย
ไงวะ
โอ้
สวดมาแม่
หน่อไม้หน่อไม้ออกมาออกเขาอ่ะ
ออกแล้วฝนตก
มีแต่หน่อเป็นไงเป็นไง
ไอ้หูนุ้ย
น้ำใหม่สดๆเบิ้งเนี่ยน้ำใหม่เขาจัก
เบอร์โทรบอกอีแมว
อันนะ
คือโบแบงให้ลุงจอยแน่น่ะ
ไปแล้วมึง
แบ่งให้แม่แน่เอามากินมัดอย่างนี้
มาเลยขาตามมันอีกอะ
กดเลย
ไม่ได้เงินกินแล้ว
ไปเอาถั่วหน่อยมาแบ่งหน่อยเลยเออเบิ้งมาแม่เอาให้มา
ไม่
เงินเหลือสิบพัน
มานี่มานี่ไม่กิน
ได้ก็ใช้วิ่ง
จีจูบให้นี่
ไม่ได้ไม่เสียมาให้
ไม่ต้องจูบให้มันแล้วนะเอาเนี่ย
สาวหัวแล้ว เห็นยังกับ
นี่ใส่อันนี้แหละ
อืม
ไปหัวมาปะ
เอาเงินนี้แม่มาแดงสี่สิบพัน
ใส่เอามาเลย
อืม แบ่งมาทำไมเยอะไม่รู้ไป
จักสุไปลมมาเฮ็ดให้ยังบ่สุรถีแต่บ่ไปเสื่องให้แน่อู้
นั่นน่ะเราเขามาถึงกินข้าวนะ โมนะ
อืม เบิ่งมาจีให้น้อยๆนี่
แบ่งให้แม่เยอะ
เดี๋ยวยังแบ่ง
หืม
เบิ่งมาจีให้เบิ่ง
เห็นละ
ยังกำลังจะเอาแล้วมาถอด
คือบอกคือว่าเออมากินยังไง
เขาเสื่องว่ามันก็เห็นคือกันแหละปะลูก
ตั้งแต่มันคมนี่ได้ค่ะเจ้าแกง
ทำมาเนี่ย
อืมสวยหน่อยก็ได้ลูกเลย
ทำมาเนี่ยอืมสวย
เอาเอามา
กะว่าอู้อู้ พาของเขา
ไปแล้วบุกินบุแกงทำไม
มากิน
กระเพาะ
เขากินกับเขาอย่างเงี้ยนะเขาหุง
หืม บ่ทำกินข้าวเบื่อ
สดก็ชื่นปากนะแซ่บเรียบแล้ว
อย่าเกี่ยวกับ แต่เกี่ยวกันเดียว ตรงคน
เอาใส่นี่อ่ะ
ต้องคนก็ต้องบอก
นั่นนั่นบอก
บอกแล้วแหละบอกแล้วเลยอ่ะ หืม
ไม่ได้บอก
บอกไม่บอกไม่บอกอ่ะ
ถ้าจะลืมกล่องไปแล้ว ไม่มีให้หนูเลย
อืม ขนมเสือตัวนี้มารถ เมื่อขนมเสือตัวนี้ได้เลยกินแกงมาใหม่
อินละเผ็ดเลย
เห็นปะ
เผ็ดอยู่ได้
ฮะ ยางไปบอกประกอน ประกอนโทรบอกไม่เรียบเนี่ยบอกให้เราไปเอาแกงมาใหม่ก็ยาว
ผู้เฒ่า
อืมไปถอดมาพอดี
อืมลงมาพอดี มาลงมากันมาอีมา
มาลูกมา แกงหน่อไม้สดๆ อืมไปกินที่แซ่มาบัดนี้
อึ่งกาม เขาต้มกินเมื่อแต่เช้านี่ถ้าบ่มื้ออื่นสิได้ต้มอีก
ป้าฝน นะ เจ็บปะ
นี่มาลงนี่
มาป่ะแกงหน่อไม้สดๆนะมาสดนะ
ไม่ได้ไปตักอึ่งเหรออึ่งบ่ห้อง
ไปหาเขาเรียกไม่น้ำเมียงคงได้
อันหน่อไม้อันเขาป่า ไปหาอยู่บ้านเพื่อนเขาก็มายัง
ไม่มีตัวนะ
ใหญ่ไปไหน
จะนอนบ้านบ่คืนน่ะ
มืดกล้อง อร่อย
อิหยัง โอ้ยกูบ่ได้เบิ่งกูบ่ได้ไม่อิหยังหรอก
บ่พระ นอนบ้านบ่คืนน่ะ
เออ มันบ้า
แว่ไปว่าให้เก็บเอาเขียดบ่เห็นไฟในเสียงหัว
มึงน่าเลยซะ
แล้วบ่เห็นไฟ
มึงน่านอนอยู่เทียง
เห็นรถคันเดียวห่างจอด ในเสียงอ่ะ
เออมันไปสิซะ
เป็นเสียงรถดังๆไปเที่ยงงอ
เออแม่เนี่ยไปพุ่นละ
อืม เพราะว่าเงี้ยงเบิ่งเห็นรถสีเหลืองขี่มาที่เที่ยงงอเอาลงไป
ยายไปใช่จ้ะ
อย่าไปสู่ยำมะม่วงถอกหมู
ไปทางเท้าคนบ่
อืม
ขนมไข่ช่องห่างอยู่มี
บดหายมันบ่มี
ไปแฮกลุง
มาไปทำมาหนู ผมไปฟังมึง หัว
ต้มมันบ่ ต้มมันงามแล้ว
เอาตัวเองมากินก่อน
ตกแห้งสมควรเลยเนาะ
อืม
โอ้
อยู่ในไปเลยเขาเขาอยู่ในไปเลย
ลุงบ่ ลุงบ่อย่าเฮ็ดมันอันถือกล้องมามันเจ๊งไว้อยู่นี่ อันนี้ไว้อยู่นี่มันจะเจ๊ง มันสิเพิ่งไปหากล้อง เบือกง่วงเนาะ
คือจะซีบ่
อืม
น่าจุฮะ
นั่น คือผมไม่เคยได้อีก
อยากบ่ได้เขาออกมาเขาหายนะเมื่อ
อึ้งเลย
อึ้งเขาไปย่างคุณ
สัวอึ้ง จานรุมเทียงกันแล้ว นั่น
แต่เมื่ออย่าลืมเด้อ
ดอนป้าไฟใหม่นะ
อึ้ง
เอามาใส่
ตัวบ่ได้ใหญ่ได้
ดอนป้าไฟใหม่เด้
อึ่งน้อยได้
เออแหละออกมาใหาย
เออ
แสดงว่า
เออแหละแบ่งใหาย
แสดงว่าต้ม
บ่ได้ต้มเมื่อต้มเอาเองนะบ่ได้ต้มมันนะ
มันชินมีแล้ว
อืม
ทำบ่มือมันกินอย่างพอแล้วไปแล้ว
อืม
ไปครับ มาผม
ต้มจำแก้วดอมจากแซ่
มันกิน
อยู่ดงฟังเขาได้ไร
เออ
เมื่อไรอย่าลืมเอาแล้วอย่าลืมบอกนะ
เขายางไปได้ปะ
ไม่ไป
อืมเอาบ่ไปของควรกินกัน เดี๋ยวเขาขายใช่บ้าน
บักไงเอามาให้
อืม
บ่ได้ไปดงเขาที่หลายเยอะเพิ่น
ทราบ
แล้วว่าไปแดกอึ่งบ่ห้อง มันมีอึ่งจักโต
เนาะเนาะ
มีน้ำจิลอกจิแลก
รถ
รถเขาเออละไปเห็ดลักหัว เขาเห็ดทางแล้วเลย
ว่าเนาะ
ละอัง
อืม อะไรล่ะ
อืม เอาเฮ็ดทางเที่ยวนะ
ไม่ดีครับ
มึงบ่หนึ่งเนาะ
ขอทางคันพายเหรอ เสร็จแล้วคันพายชิมห้องเหรอ
ไม่ให้เขาอยู่
มาเห็นแล้วจ้ะ
ใช่
ว่าผู้ตายให้กว่านี้
เมียไม่อยากหายละ มาสองเถื่อสามเถื่อ
ไปทุกท่านหมด
เออ
เฮ็ดไผมาเฮ็ดไผ
จักเด้
พอก็จะไปมันชิ้นเมื่อคันจะออกคนตกต่ำ
หลานสาวก็นอนประแงงอยู่
เป็นเลยของ
ป้าปวดแข้งปวดขามันมันช้า
โอ้ย
ของเลือดจางแห้ง
ที่บ่เพิ่มที่เขาภูเขาน้ำเกลือ
ยันเดี ฉันอากาปานเขาเขากวดเลือดเจ้าสิได้เพิ่มเลือดให้เจ้าค่ะเบิ่ง ขาดเลือดได้หรอ
อืม
ขาเลือดเป็นวิ่งอยู่แล้ว
มันวิ่นเหล็กแข้งมันมึนซาซ่าล่ะ
อืม แพงกับหมด
เป็นวิ่งขาเลือด
ร่อย
จอนแข้งรีบเขารีบเขาอีแม่มาว่าอีแม่ทางไป
แล้วเราก็ใส่เองเนี่ย ใส่น้ำเกลือก็แล้ว
ใส่น้ำเกลือลำอื่นแล้วพาไปกวดมึงเปอร์เซ็นต์เลือดก่อน
เขาเฮ็ดไปใช้ไปใช้
ตั้งแต่ลำปิดละ
เปิดหน้าก็แหละไปได้ลงหอนหน้าก็หลาเที่ยงก็หลาไปแล้ว
เขาเห็นเราหัวนะลงไป
คือคือคืองัวสิมาบ่ได้บัดนี้เนาะ
ฮะ
งัวคือสิมาบ่ได้บัดนี้
เออหัวเขาก็ตันหน้าเขาเด้
เขาเคยไปใส่หัวเขา
เจ้าบ่ต้องเห็นหัวดอกนุ่งเลยบัดนี้
จะคำลาเลย
อ้อมหมดเลย
เขาออกมาแล้ว
แล้วมันหากินมันกูจนเบิดเลย
อืม
อยากทำยากระโดดเลย
คอยไปจับง้อไล่ง้อคอยลงหูละ เซนเซน เมื่อยจังเซน ทางไหนง้อกูนี้บ่ คอยไปก้มจับเอาเสื้อไปเตะเสื้อคอยนี้ห่วย ให้แล้วผมเตะหัวเพิ่น
อำลาพระจากแล้วพี่น้อง
แม่ไปยืนเบิ่งไปเป๊ะ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องดีมีแฮงกันเบิดสุขุทุกคน